รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการฟิตให้เฟิร์มนะคะ รายการที่จะนำทุกท่านนะคะ มาดูแลสุขภาพร่างกายกับดิฉันนะคะครูแอน Fit to Fly Studio ค่ะวันนี้นะคะครูแอนมากับแม่เมย์เช่นเดิมนะคะ คุณแม่เมย์นะคะ วันนี้มาตอนที่ ยี่สิบห้า แล้วนะคะ คุณแม่ก็กำลังจะฝึกท่าบินชั้นที่หนึ่งนะคะ ท่านี้นะคะมีความสนุกสนานอย่างหนึ่งคือ เมื่อคุณรู้เทคนิคการทำท่าบินชั้นที่หนึ่งได้แล้วเนี่ย ท่าบินชั้นที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำได้จนสุดปลายผ้าเลยนะคะ เชื่อไหมคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้คุณแม่เมย์จะทำท่าบินชั้นที่หนึ่งได้ดีขนาดไหนนะคะ ขอต้อนรับแม่เมย์เลยค่ะ ตอนที่ ยี่สิบห้า แล้วสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้แม่เมย์นะคะ พร้อมไหมคะ ตอนที่ ยี่สิบห้า แล้วนะคะท่าบินชั้นที่หนึ่งต้องมานะคะ วันนี้มาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการ warm up ก่อนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา warm up แบบ combo set ค่ะ combo set นี่เป็นอะไรที่ทุกๆท่านทุกเพศทุกวัยสามารถทำได้นะคะ แต่เราจะก็จะเหมาะกับผู้ใหญ่นะคะที่อยากจะ weight training แล้วก็ใช้ stretching นะคะ เยอะๆเลย แล้วระบบหายใจทุกอย่างดีเยี่ยมเลย หัวจรดเท้านะคะ เราใช้basic ยิมนาสติกผสมเข้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวมาชมให้แม่เมย์ลองพาท่านผู้ชมคอยดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ในการทำ combo set นะคะ โอเคค่ะ แม่เมย์จับเป็นแฮนด์มอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมนะคะ เราเริ่มต้นด้วยการ warm up ระบบของการหายใจเสมอทุกครั้งนะคะ แล้วใช้ตลอดการฝึกนะคะ หายใจเข้าลึกๆทางจมูกให้ท้องป่องนะคะ ทุกๆ ครั้งนะคะครูแอนจะให้ทุกท่านเนี่ยฝึกจับที่กระบังลมก่อนนะคะ ใต้หน้าอกเรานะคะ ตอนนี้คุณแม่เมย์ก็ได้ฝึกมานะคะ สักหลายตอนละทีนี้ก็เราจะสามารถใช้นะคะกับท่าทางของ combo set ได้เลยนะคะ หายใจเข้าทางจมูกท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบหลังตรงเหมือนเดิมนะคะ chest up หน้ามองตรงเหมือนเดิมนะคะ หายใจเข้าทางจมูกท้องป่อง หายใจออกถ่ายน้ำหนักไปด้านซ้าย ยกเข่าขวาขึ้นช้าๆค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่อยๆยกข้อเท้าวางที่ผ้าเลยนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เอามือค่อยๆเลื่อนขึ้นจับ ใครที่ยังไม่สามารถนะคะ balance ได้นิ่งเท่าแม่เมย์นะคะ ครูแอนนะคะ ขอให้กลับไปฝึกในบทเรียนตอนแรกๆก่อนนะคะ ที่เราใช้ถ่ายน้ำหนักซ้ายกับขวานะคะ ค่ะ โอเคค่ะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจออกเขย่งขาซ้าย ดูนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และค่อยๆดันสะโพกโดยที่ให้สะโพกเนี่ยค่ะ square กับด้านหน้านะคะ hip square ก็คือตรงไม่เบี้ยวไปเบี้ยวมานะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ระหว่างทาง chest up สู้อย่าให้คอหดนะคะ เก้า สิบ ค่อยๆเวลากลับให้ดึงหน้าท้อง งอศอกกลับเข้ามา ห้ามใช้แรงที่มืออย่างเดียวนะคะ ให้หนักที่ chest up หน้าอกกับหน้าท้องนะคะ แล้วก็งอศอกนะคะ จะได้ไม่หนักที่ข้อเท้า ไม่หนักที่ข้อมือนะคะ ไม่ปวดนะคะ โอเคค่ะ ด้านถัดไปด้านข้างนะคะ หันด้านข้างเหมือนเดิมเลยนะคะ จับผ้าไว้เป็นผืนเดียวนิ่งๆนะคะ ทีนี้นะคะเวลาเราดูนะคะ อย่าให้ก้นยกแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่คุณผู้ชายนะคะ จะเป็นเยอะมากเลยค่ะ ในเรื่องของเส้นต่างๆนะคะ ก็จะตึงนะคะ คุณครูจะขออนุญาตให้ปรับนะคะ ม้วนก้นกบลง ม้วนก้นกบลงก็คือหัวเข่าจะชี้ขึ้นเพดาน ปลายเท้านะคะ วางข้อเท้าเหมือนเดิมนะคะ หน้ามองตรงเหมือนเดิมเลย head to toe หน้ามองตรงคอยืดยาวนะคะ หัวไหล่เปิดไม่ต้องเกร็งนะคะ เห็นไหมคะว่าจะแอนหลังให้บอกนะคะ เก็บม้วนก้นกบแบบนี้และเก็บหน้าท้องเข้าไป อันนี้นะคะเป็นเคล็ดลับที่ดีสำหรับคนที่ยืนหรือนั่งนานๆนะคะ จะได้ไม่ปวดออฟฟิศซินโดรมหรือว่าปวดหลังล่างนั่นเองนะคะ เป็นอาการยอดฮิตของพี่ๆทุกคนเลยใช่ไหมคะ ดูนะคะตรงดีมากเลยค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยืดมือสูงที่สุด ยืดสูงที่สุดถ่ายน้ำหนักให้อยู่ด้านซ้ายนะคะ ลองต่อนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออก วาดมือซ้ายไปไกลๆ ข้อควรระวังนะคะ ไม่ให้คว่ำหัวไหล่ ให้เปิดหัวไหล่แบบนี้ค่ะ และศีรษะสายตามองลอดศอกเข้าไปนะคะ ดูนะคะ ตรงนี้นะคะยืดหมดเลยค่ะ ขาก็ยืดนะคะ แม่เมย์เลื่อนมือลงมา หายใจเข้าลึกๆนะคะ ถ้าไหวเราค่อยไปต่อนะคะ ถ้าไหวค่อยๆดันสะโพกไปด้านหน้าค่ะ เห็นไหมคะว่า ตอนช่วงขาจะ split นะคะ แม่เมย์นับได้เลย สิบ วิค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หัวไหล่ไม่เกร็งนะคะ โอเคค่ะ ด้านข้างนะคะ เปิดมือกลับมา ทุกครั้งไปยังไงเรากลับท่านั้นก่อนนะคะ พับเข่าดูดีๆนะคะ มือเราจะไม่ปล่อยเลย พับเข่าแล้วขยับตัวช้าๆนะคะ แล้วเปลี่ยนมือมาจับอีกด้านหนึ่งห้ามปล่อยเสมอ จับสูงสุดมือเลยค่ะแม่เมย์ เก็บ เข้ามานะคะ พับ ยืนตรงก่อนนะคะ เก็บหน้าท้อง เก็บก้นเหมือนเดิม ไม่แอ่นนะคะ ค่อยๆย่อเข่าซ้ายค่ะช้าๆ หายใจเข้าลึก หายใจออกค่อยๆดันสะโพกไปด้านหลัง โดยที่ขาด้านหน้าให้ตึง คีย์หลักคือขอด้านหน้าให้ตึง ขาด้านหลังให้หนีบก้นไว้ก่อน ให้ hip square อย่าลืมมองไปที่คอบ่าไหล่นะคะ คอยืดยาวเหมือนเดิมเลยค่ะ หน้ามองตรง chest up ยกอกขึ้น เทคนิคดีๆนะคะ ยิมนาสติกพื้นฐานนะคะ จะช่วยให้การออกกำลังกายนะคะ เป็นเรื่องที่ได้ผลลัพธ์ได้ดีเลยทีเดียวเชียวนะคะ ค่อยๆดันสะโพกกลับมางอศอกเกร็งหน้าท้องเหมือนเดิมนะคะ อันนี้หนึ่งข้างผ่านไปอีกข้างหนึ่งนะคะครูแอนขออนุญาตเร็วนิดนึง เพราะว่าข้างที่แล้วเราบอกรายละเอียดไปเยอะนะคะ ให้ทบทวนกันได้นะคะ ยกขาซ้ายขึ้นช้าๆค่ะ แล้ววางข้อเท้าเลยค่ะ เมื่อกี้ด้านขวาแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกเขย่งขาขวาค่ะ ค่อยๆดันสะโพกไปด้านหน้านะคะ ใครทำได้ดีนะคะ สามารถที่จะลดแขนลงมาได้นะคะ เพื่อให้การสปิตขาหรือการแยกขาได้เยอะขึ้น ห้า สี่ สาม แขนตึงไว้ตลอดนะคะ สอง และหนึ่ง กลับมาค่ะ หันมาด้านขวาเลยค่ะ โอเคค่ะ สะโพกนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจกลับไปดูได้นะคะ ดูซ้ำได้นะคะ เก็บหน้าท้องค่ะ เห็นไหมคะ ก้นกบ ม้วนเข้าค่ะ หนีบก้นดีค่ะ ยืดแขนตึงหัวไหล่ไม่เกร็งค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยืดมือขวาขึ้น ดูนะคะ เราใช้ระบบหายใจเพื่อไม่ให้ ผู้เรียนเกร็งนะคะ หน้ามองตรงค่ะ คอยืดยาวเก็บหน้าท้อง หายใจเข้าลึก หายใจออก เหมือนเดิมนะคะ เปิดหัวไหล่ เปิดสะบัก ดีมากค่ะ ค่อยๆนะคะ ดันสะโพกไปด้านซ้าย ดีมากค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ ดีมากค่ะ เวลาเปลี่ยนมือดูนะคะ เลื่อนมือขึ้น โทษนะคะ เปิดมือก่อนนะคะ กลับมานะคะ และพับเข่าช้าๆค่ะ ดีค่ะ ขยับตัวมาค่ะ ดีค่ะ จับมือสูงค่ะ เยี่ยม correct posture เหมือนเดิม เก็บหน้าท้อง เก็บก้นนะคะ ตัวตรงยืดยาว ย่อเข่าขวาลงค่ะ ปั๊บ ดีมากค่ะ คอบ่าไหล่สวยงาม ดันสะโพกไปด้านหลัง ขาด้านหลังให้หนีบไว้ก่อนนะคะ คอด้านหน้าตึง ใครไหวค่อยๆลดมือได้ ใครยังไม่ไหวฝึกเหมือนเดิมก่อนนะคะ คอยืดยาว chest up อย่าลืมนะคะ การ chest up คือการต้านแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ เห็นไหมคะ สะโพกสวยงาม ใครไหวค่อยยืดขาหลังนะ โอเคค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆดันกลับมา ดีมากเลยค่ะ คุณแม่เมย์เอาลงเลยค่ะ โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นท่า combo set ค่ะ ค่ะสำหรับท่าบินชั้นที่หนึ่งนะคะ จะรวมหลายๆท่านะคะ ในตอนก่อนๆ หลายเทคนิคมากเลยนะ อย่าลืมกลับไปดูไปย้ำไปฝึกบ่อยๆนะคะ ถ้าพื้นฐานไม่ดีนะ อย่าเพิ่งข้ามขั้นนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยเรียนได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุด ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะ เพื่อประโยชน์ของร่างกายของเรา แล้วก็ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าทำตามเทคนิคของเราอย่างต่อเนื่องนะคะ ฝึกฝนโดยมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ด้วยนะคะ จะดีที่สุดเลยค่ะ แม่เมย์คะ วันนี้นอนหลับพักผ่อนเพียงพอนะคะ โอเคค่ะ มาดูท่าวินชั้นที่หนึ่ง เริ่มต้นนะคะ หันหลังนะคะ จับผ้าสูงค่ะ ลูดมือลงมาระดับเหนือสะโพกค่ะ แม่เมย์จำได้ไหมเอ่ย กางขาออกค่ะสควอต พิงผ้า ช้าๆค่ะ ดี ใจเย็นๆ ดีค่ะ ยืดขาตึง ยกหลังขึ้นมานิดนึงค่ะ มือสูงขึ้นนะคะ เข่าตึงไว้ค่ะ ดีค่ะ ท่านี้นะคะ ถ้าคุณเซตท่าแรกได้ดีทุกอย่างจะดีมากๆนะคะ ให้ผ้าอยู่เหนือก้นเห็นไหมคะ เขย่งเท้าขึ้นค่ะแม่เมย์ ปั้ง เขย่งเท้าและขยับ ขยับผ้ามาที่จุด plumb line เสมอนะคะ จุด plumb line คือจุดทิ้งดิ่งของผ้านะคะ ครูแอนไปต่อนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝึกหน้าท้องแบบนี้นะคะ นานๆ จะทำให้หน้าท้องนะคะ สวยงามมากเลย แทงเข่าขวาหนึ่งข้าง ครูช่วยก่อนนะคะ พับตัวเยี่ยมมาก แทงเข่าซ้ายหนึ่งข้าง พับตัวสวยมากค่ะ เราฝึกท่าบินนะคะ เราเริ่มที่ท่าฟ็อกแบบนี้สวยๆ งามๆนะคะ หน้าท้องก็ดี ขาก็สปิดสวยนะคะ ลองดูนะคะ กลางหนึ่งข้างสองข้างค่ะ พ้อยขาให้สวยเห็นไหมคะ ครูแอนนะคะ จะให้แม่เมย์พับตัว แล้วล็อกไม่ต้อง inversion นะคะ ไม่ต้องค่ะ ล็อกเลยค่ะ ดีมากค่ะ ดูนะ ไม่ต้องลงนะคะ เก็บคอไว้ครูแอนช่วยนะคะ ดูนะท่านี้ คุณผู้ชายนะคะ ซิทอัพท่านี้เคยทำหรือยัง นับหนึ่ง Sit up เห็นไหมคะ โอ้โห ช้าๆค่ะช้าๆค่ะ
สาม
ใจเย็นๆ
สี่
ดีมากค่ะ โอเค ย่อขาลงมานิดนึง นี่ เห็นไหมคะ ครูแอนจะพาคุณแม่เมย์ขึ้นท่าบินชั้นที่หนึ่งแล้วนะคะ เลื่อนมือหนึ่งครั้ง ปัง สองครั้ง ปัง พับเข่าชิดติดกัน พับขาลง รอ พอย ดูนะคะ สวยมากเลย chest up ยืดคอยาว หน้ามองเข่าไว้นะคะ คุณแม่เมย์ ยกขาขึ้น ใจเย็นๆนะ เวลาจะขึ้นให้งอศอกเกร็งหน้าท้อง และยกตัวขึ้นไป ขาตึง ขาตรงค่ะ อันนี้ขาแอบงอนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราฝึกกันใหม่ ยกตัวขึ้นนิดนึง อัพ ขาตรงให้สุดสวยเลยค่ะ หลังตรงนะคะ สวยค่ะ นั่งหลังตรง ท่านี้นะคะ เทคนิคนะคะ การจะขึ้นชั้นที่สองที่สามที่สี่นะคะ เราจะต้องฝึกให้ผ้าเนี่ยอยู่ด้านในทับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะขึ้นได้เรื่อยๆเลยนะคะ วิธีลงเราลงกับแบบเดิมก่อนนะคะ มาอย่างไรกับอย่างนั้นก่อนนะคะ ขาชิดติดกันมือสูงไว้ก่อนนะคะ หย่อนก้นลงค่ะ แขนตึงค่ะ เห็นไหมคะ คุณแม่เมย์มาแบบนี้ใจเย็นๆค่ะ เก็บแขนตึงไว้ เมื่อกี้มาแบบนี้ก็กลับแบบนี้ก่อนนะ และลูดมือนิดนึง แล้วล็อกขา ดูนะ ดูนะ ล็อกขาแล้วเปลี่ยนมือมาจับใต้เข่า งอ งอ เห็นไหมคะ กางขาข้างที่หนึ่ง กางขาข้างที่สอง และฟล็อก และยืด เยี่ยมมากเลยนะคะ ยืน โอเค เดี๋ยวให้แม่เมย์มาฝึกที่พื้นก่อนนะคะ นั่งเลยค่ะ เมื่อกี้มีท่าอะไรบ้างมาดูนะคะ ขาเหยียดตรง ล็อกขาเป็นฟล็อกนะคะ เปิดเข่า ส้นเท้าชิดดีค่ะ เป็นฟล็อกนะคะ เสร็จแล้วเป็นอะไรคะ teddy bear กางขาเห็นไหมคะ กางขาสองข้างเลยค่ะ ปั้ง เมื่อกี้แม่เมย์นั่งแบบนี้ใช่ไหมคะ จับผ้าสูงๆ อะไรไม่เก่ง โอเคค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะ เราก็จะฝึกแบบนี้ แต่เมื่อกี้มีขางอเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะให้แม่เมย์ทำขาสวยๆตรงๆนะคะ ให้คุณผู้ชมดูนะคะ เรามาดูกันนิดนึงนะคะว่าลำดับการขั้นตอนนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ลองใหม่นะคะ ขาเหยียดตรงยาวเหมือนเดิม หนึ่ง สอง ฟล็อก ขึ้นแล้วเป็นไงคะ เหยียดขาขึ้นตรงและตรง โอเค ยืดมือตรงสูงๆค่ะ ปัง คอเป็น teddy bear สวยๆแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะ pose กันหลายๆท่านะคะ วิธีการลงครูแอนก็จะสอนวิธีการลงหลายๆแบบด้วยนะคะ โอเคค่ะ แม่เมย์ชิดขานะคะ เตรียมอีกหนึ่งครั้งนะคะ โอเคค่ะ ด้านหลังนะคะ เหมือนเดิมค่ะ โอเค อ่ะ กางขาออก ค่อยๆย่อลงนะคะ มาเลยค่ะ เอ็น พิง ปั้ง ยืด โอเคค่ะ เดินไปข้างหน้า ปัง ปัง สวยค่ะ เดินไปอีกให้อยู่จุดพัมลายเลยค่ะ ดีค่ะ แทงเข่านะคะ หนึ่งข้าง สองข้างค่ะ ปัง ใจเย็นๆ โอเค สวยค่ะ ดูนะคะ ค่อยๆนะคะ กางขาล็อก เดี๋ยวท่านี้ครูแอนจะทำให้ดูว่าถ้าเราไม่ต้องกางสองข้างเนี่ย ถ้าเราทีละข้างเป็นยังไง หนึ่ง แล้วล็อกเลยค่ะ เห็นไหมคะ ปัง มั่นใจ สอง แล้วล็อกเลยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ให้ผ้านะคะ เข่าอยู่นอกผ้า ไม่ใช่เข้าไปในผ้า เดี๋ยวตีลังกาหลังนะ โอเค ทีนี้ย่อเข่ามาเยอะๆ เห็นไหมคะ แล้วเอามือเอื้อมไปจับ จังหวะนี้จะหนักนิดนึงนะ เพราะต้องพับตัวแล้วก็โหนตัวเยอะ พับขาลง เห็นไหมคะ ทีนี้ลองไม่ต้องพับขานะคะ ลองให้แม่เมย์งอศอกเก่งหน้าท้องขึ้น ปัง ดูนะ พอ หยุดนะคะ ทีนี้จังหวะที่ขาเราจะเหยียดขอขาตึงนะคะ จับสูงสุดนะคะ แล้วโหนตัวช้าๆ ยกตัวขึ้นแล้วกางขาตรง สวย พอยขา ปัง เยี่ยมมากเลยค่ะ ยืดมือตรงยาวเลยค่ะ ยกให้ผ้าเข้ามาอยู่ด้านในนิดนึง ยืน ยืนได้เลยค่ะ อัพ ยืน ขายืนตัวตรงเห็นไหมคะ ให้ผ้ามาอยู่ด้านในเยอะๆ เพื่อเราจะฝึกการขึ้นชั้นที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าต่อนะคะ มากางขาไว้เหมือนเดิมนะคะ ครูแอนนะคะ จะฝึกให้แม่เมย์ลองลงด้านหน้าดูนะคะ ปลดมือขวาค่ะ ปลดมือขวาไปด้านข้างก่อนค่ะ โอเค เห็นไหมคะ ถ้าผู้เรียนนะคะ มั่นใจและนิ่งขนาดนี้เราถึงไปต่อได้นะคะ เอามือขวามาจับผ้าซ้าย อย่าบังหน้าเหมือนเดิม มือซ้ายสูง ด้านนู้นค่ะ โอเค ดูนะคะ ครูนะคะ สำคัญนะคะ โน้มตัวมาด้านหน้าแบบนี้ กางขาเป็นปลาดาวไว้ค่ะ ดี ค้างไว้ กางขาไว้ค่ะ ตรงตรง ดี สวยเลยค่ะ แม่เมย์ เยี่ยมเลยค่ะ เห็นไหมคะ อย่าเพิ่งปล่อยมือนะคะ จับแบบนี้เลยค่ะ ดูขาถัดไปนะคะ ล็อกขาซ้ายพับลง ทุกครั้งอย่าปล่อยให้ขานะคะ หงิกงอนะคะ พอยขาให้สวยเห็นไหมคะ ดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ แล้วลองแอนตัวขึ้นสิคะ ไม่ต้องปล่อยมือนะคะ แอน เปิดศีรษะขึ้น แอน เปิดละค่ะ แอนตัวขึ้น กดปลายเท้าลง สวยค่ะ ไม่ต้องปล่อยมือค่ะ เยี่ยม เห็นไหมคะ มีท่ามากมายเวลาลงเห็นไหมคะ เก็บคอ ดูต่อนะ เดี๋ยวแม่เมย์เลื่อนมือมาจับหนึ่ง สอง เอาขามาล็อกติดกันที่ยังไม่ต้องเอาออกนะคะ เอาขาขวามาล็อกพาดกันเลยค่ะ ไขว้เลยค่ะ สวยมากค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราค่อยๆปลดขาทีละข้างออกเป็น leg straddle and frog และยื่น โอ้โห สวยมากเลยค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ แม่เมย์ยื่น เห็นไหมคะ ในท่าบินชั้นที่หนึ่งเนี่ย เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะต้องฝึกเยอะหน่อย เมื่อกี้นะคะ ครูแอนนะคะ สอนให้ลงด้านปกตินะคะ ก็คือไปยังไงกลับอย่างนั้นก่อน อันดับที่หนึ่งนะคะ อันดับที่สองก็คือลงด้านหน้านะคะ ลงด้านหน้า ลงด้านซ้ายกับด้านขวาได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ เดี๋ยวลองนะคะ เราลองยืนทำดูนะ อ่า เมื่อกี้คุณแม่หันด้านนี้ใช่ไหมคะ กางแขนกางขาใช่ไหมคะ แบบนี้นะคะ เมื่อกี้ปลดมือขวา เห็นไหมคะ เราอ้อมมาจับผ้าด้านซ้ายนะคะ เราอย่าบังหน้าก็ต้องปลดมือขวาลงต่ำมือซ้ายสูง และพลิกตัวเห็นไหมคะ พลิกตัวขาเรายังตรงอยู่เห็นไหมคะ พลิกตัวแบบนี้นะคะ และจังหวะที่พลิกตัวขาก็เปิดนะคะ และล็อกเห็นไหมคะ ล็อกเห็นไหมคะ แล้วเราก็ทำท่าใหม่โอเค เดี๋ยวข้างที่สองนะคะ มาข้างที่สองนะคะ เปิดเหมือนเดิม ทีนี้เราลองเปิดมือซ้าย มือซ้ายย้ายไปจับผ้าขวา มือซ้ายจับต่ำไม่ให้บังหน้า โน้มตัวไปหน้านะคะ หน้ามองตลอดนะคะ หมุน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  เห็นไหมคะ หมุนเสร็จมาปาดขา และล็อก เห็นไหมคะ สองท่านี้นะคะ ลงหน้าลงหลังนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคุณแม่เมย์จะฝึกได้ถึงขนาดไหนนะคะ หลังจากวันนี้นะคะ ตอนนี้ตอนที่ ยี่สิบห้า แล้วนะคะ ท่าบินชั้นที่หนึ่งคุณแม่เมย์สามารถทำได้ดีมากนะคะ มาติดตามกันตอนถัดไปนะคะ ว่าแม่เมย์จะทำได้ดีขนาดไหนนะคะ วันนี้เก่งมากเลยค่ะค่ะ หลังจากออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ อย่าลืมว่าเราต้องคูลดาวน์ด้วยเพื่อให้กล้ามเนื้อเรานะคะ ได้รีแลกซ์ผ่อนคลายหลังจากออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วนะคะ บางท่านก็อาจจะออกกำลังกาย สามสิบ นาที หกสิบ นาที อันนี้แล้วแต่แผนการเรียนการสอนของแต่ละท่านนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูแอนจะพาคุณแม่เมย์ cool down on mat นะคะ บนพื้นนะคะ เชิญแม่เมย์นั่งขัดสมาธิสบายๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เริ่มต้นจากที่นะคะ cool down ที่ศีรษะก่อนนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ กางแขนออกนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านก็ทำตามกันได้นะคะ หายใจเข้าลึกออกยาว เอามือขวาแตะนะคะ ที่หน้าผากด้านซ้ายนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกค่อยๆค่ะ ขมับด้านซ้ายนะคะ ให้เอามือขวามาแตะนะคะ เวลาเรายืดนะคะ ยืดให้รีแลกซ์ผ่อนคลาย หายใจยาวๆ อย่าลืมว่าระบบลมหายใจสำคัญนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เปิดนะคะ และมือซ้ายนะคะ ปาดไปที่ขมับด้านขวานะคะ ค่อยๆ หายใจเข้าลึกออกยาวยืดนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะคะ ไปที่นะคะแขนเหมือนเดิมนะคะ เอามือขวานะคะ อ้อมมาจับสะบักด้านซ้ายนะคะ ดูดีๆนะคะ ถ้าเรากดลงได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ค่อยๆเลื่อนมือลงไปนะคะ ให้มือขวาแตะสะบักด้านซ้ายลึกๆนะคะ เห็นไหมคะ ศอกก็จะเข้าลึกไปที่หลังศีรษะแบบนี้ และอีกมือนึงด้านซ้าย ค่อยๆยืดให้สุดและจับข้อศอกขวาเห็นไหมคะ ทุกท่านทำมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะ ท่าแบบนี้แต่ครูจะลงรายละเอียดให้เยอะขึ้นนะคะ พอศีรษะนะคะ เราขัดกับศอกขวาแล้วเนี่ย หน้ามองตรงนะคะ ให้เปิดหัวไหล่เยอะๆ หายใจเข้าลึก ออกยาวแล้วกดหัวไหล่ขวาลงไปอีก เห็นไหมคะ จะได้เยอะขึ้นอีกแล้วตึงนะคะ ยืดได้อีกเยอะเลย หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวนะคะ ค่อยๆ เอนช้าๆ ใครไหวก็ค่อยเอนนะคะ ให้นั่งนะคะ ซิทโบนนั่งเต็มพื้นแบบนี้นะคะ ไม่ให้ก้นยกนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กางแขนออก ขออีกหนึ่งข้างค่ะ แม่เมย์ค่ะ มือซ้ายจับสะบักขวา ดูนะคะ ค่อยๆขยับ ขยับ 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 เห็นไหมคะ มันจะตึงขึ้นนะคะ ศีรษะมองตรงค่ะ ขัดไว้นะคะ แล้วมือขวาจับศอกซ้าย ศีรษะอย่าเอนนะคะ หน้ามองตรงนะคะ ให้อยู่หน้าแขน และดันศีรษะมาเพื่อเปิดไหล่ซ้ายมากขึ้น เห็นไหมคะ ค่อยๆดันศอกลงช้าๆอีก หายใจยาวๆ และเอนมาด้านขวา คุณแม่เมย์ตึงไหมคะ หายใจสู้นะคะ หายใจช้าๆยาวๆนะคะ นั่งให้เต็มเลยค่ะ ดีค่ะ พอค่ะ เปิดแขนค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ ให้แม่เมย์ตะแคงตัวนะคะ ให้กล้องดูด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเรากระเถิบเข้ามานิดนึงค่ะ ให้ขาอยู่ในเบาะนะคะ โอเคค่ะ กางขาขวาออกไปเท่าที่ไหวข้างเดียวก่อนนะคะ ดูนะคะ อย่าให้มีร่องเลยนะคะ ขานะคะ องศาปรับได้นะคะ ตามผู้เรียนนะคะ ใครสปิดมากก็มากนะคะ ใครสปิดได้น้อยเริ่มน้อยๆก่อน แต่ขอให้นั่งเต็มก้น หายใจเข้าลึกยืดมือตรง หลังตรงดูนะคะ คอบ่าไหล่ตรง เก็บหน้าท้องช้าๆนะคะ ค่อยๆนะคะ เอนตัวนะคะ เปิดไปด้านข้างช้าๆ เห็นไหมคะ ถ้าใครไหวนะคะ ค่อยๆนะคะ ใครไม่ไหวมืออาจจะอยู่แค่นี้ก็ได้ แต่ขอให้ตัวนะคะ และขาถูกต้องนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ช้าๆค่ะ หายใจเข้าลึก ขอด้านซ้ายด้วยค่ะ สลับขาเก็บขามาก่อนนะคะ ขาขวาเก็บ ซ้ายยืดตึงดูนะคะ ขาขาไม่มีร่องนะคะ ไปค่ะ ค่อยๆเอนตัวช้าๆค่ะ ดีค่ะ ค่อยๆยืดตัวไปเลยดีมากค่ะ ดูนะคะ เปิดหัวไหล่แบบนี้นะคะ ช่วยด้วยนะคะ เห็นไหมคะ อ่า หายใจยาวๆนะคะ โอเคค่ะ โอเค ทำข้างละแปดเซตได้นะคะ ค้างไว้แปดครั้งได้สองขาบ้างค่ะ ดูนะคะ ยืดมือสูงนะคะ เหมือนมีคนดึงมือไปไกลๆ เวลายืดสังเกตนะคะ ให้ดึงหลังล่างยาวๆ ห้ามก้มหลังบนเร็ว หน้าเชิดไว้ก่อน ยืดให้หลังตรงที่สุด แล้วมือแตะไกลที่สุดนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวเราคนที่ช่วยกดนะคะ คุณครูนะคะ หรือจะให้คนที่บ้านนะคะ ช่วยเราให้กดตรงหลังล่างเท่านั้นนะคะ ให้ใช้ข้อมือแบบนี้อย่าผลักแรงนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกนะคะ แล้วงอศอกช้าๆ ดันช้าๆค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ งอศอกช้าๆค่ะ เงยหน้าก่อนได้นะคะ แล้วค่อยๆยืดหลังให้ยาวเลยค่ะ แม่เมย์เยี่ยมมากค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กลับมานั่งขัดสมาธิเหมือนเดิมค่ะ คุณแม่เมย์ โอเคค่ะ กำแบนิดนึงนะ ขอนิดนึง กำแบ กำแบ กำแบนะคะ ขอประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะคะ โอเคค่ะ ลุกขึ้นยืนนะคะ โอเค ขออีกหนึ่งท่าเป็นข้อเท้านะคะ แม่เมย์เป็นหนึ่งและสองและสาม สี่ ห้า ทุกครั้งอย่าลืมนะคะ หัวจรดเท้าสำคัญนะคะ ในการคูลดาวน์นะคะ จะได้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บหลังออกกำลังกายนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการคูลดาวน์ on mat ค่ะ ค่ะ สำหรับนะคะ คุณผู้ชมนะคะ ที่อยากติดตามรายการย้อนหลังนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะคะ ในรายการฟิตให้เฟิร์มค่ะ วันนี้นะคะ ครูแอนกับแม่เมย์นะคะ ในตอนที่ ยี่สิบห้า นะคะ ขอลาไปก่อนเท่านี้ สวัสดีค่ะ